ท่านผู้ชมตอนนี้เฮียหมูก็
ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าครับวันนี้ก็
เก็บบรรยากาศนะครับ
วันนี้แย่ครับวันนี้แย่พรุ่งนี้จะได้ไปหรือเปล่ายังไม่ทราบนะ
เก็บบรรยากาศตอนนี้ช่วง FC มาถ่ายรูปกับ FC นะ
วันนี้นนทบุรีไม่รัก
FC ตั้งแถวเยอะนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตั้งแถวนะครับ แต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นโอ้โหตั้งแถวเยอะนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเดี๋ยว เราค่อยเดินไปแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะ น้องเติ้ลน้อง เฟิร์สอยู่นี่ น้องแนทอยู่นู่นครับเดี๋ยวจะพาเดินไปครับอ๋อส่วนนี้เก็บบรรยากาศ
ไม่ดู คนหันได้ดูแถวก็หันลำบากคนเยอะ
สาวๆก่อน นี่สาวๆมาถ่ายรูป นี่
วันนี้ตอนเย็นแต่คนเยอะนะแต่ว่าคนที่ไม่เข้ามาในเก้าอี้ก็เยอะนะครับนั่งรอบๆกันก็เยอะนะครับ ก็เข้าใจตามสภาพเศรษฐกิจของแต่ละท่านนะ
นี่นะโอ้ ซูมไกลไป
ไม่ว่ากัน
ไกลเลข2อันนี้นะช่วงนี้ก็ เก็บบรรยากาศที่น้อง เซลฟี่กับ FC นะช่วงนี้จะเป็นถ่ายรูปกับ FC นะครับ
แถวอยู่ นี่ก็สบายหน่อยสะดวกสบายหน่อยแล้วก็จริงๆหันกล้องไว้แล้วเดี๋ยวไปถ่ายเก็บภาพพี่แนทหน่อย
วันนี้ชุดนี้สวยสวยสวยมากสวยมาก ชุดสวยจริงอ่ะ
เนื่องจากแถวมันคนวันนี้ก็พอประมาณไม่เยอะมากมายอะไรนะครับ
สวยเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผม
ก็สามารถ
เอานี่ถ่ายวิดีโอต่อถ่ายวิดีโอต่อโอ้แบตหมด
รำอะไร
อ๋อนี่ น้องแนทก็กำลังคุยกับ FC อยู่นะครับมีคนบนนะ มีคนบนถ้าได้ไม่หยุดตกจะเข้ารอบนี้น้องเติ้ลน้องเติ้ล
พี่ยาก็เปิดดนตรีในโทรศัพท์แล้วก็รำวน9 รอบเลย
เขาจะมีการ แก้บนนะ
รอนะเดี๋ยวไปแช่รอจะได้ไม่ฟูมาก เดี๋ยวไปแช่รอจะได้ไม่ฟูมาก
เก็บบรรยากาศพระเอกเก็บบรรยากาศพระเอก ลำเหรอใครลำใครลำ ลำทุกคนเหรอ
อะไรเจอรถใหม่อ่ะ
คุณน้ำก็โดน คุณน้ำบนกับหนูเก้า
ไม่วันนี้ที่ช่องปิว
ใช่ลำหลายคนเหรอพี่หนึ่งครับสวัสดีครับลำหลายคนเหรอมา
นี่นะคะ ดูนะคะ
พี่หนึ่งจะวิ่งแก้บนเหรอพี่หนึ่ง เนี่ย
เนี่ย
พี่หนึ่งจะวิ่งแก้บนเขาด้วยเนี่ยกำกับอย่างเดียว <laughs> กำกับนี่นะ
ลืมเลยอ่ะ พี่อยากเกือบติดสินบนพ่อแก่แล้วว่าดีแล้วคุณน้ำเตือนน่ะ
เอา โอ้ นี่นะเก็บบรรยากาศแล้ว
โชคดีนะทุกคนได้ดูเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ฝนตกเลยไม่เปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศ น้องนุ่นต่อนะ
วันนี้น้องนุ่นคนน้อยเดี๋ยวยา
นี่ เดี๋ยวไปเก็บตรงนุ่นต่อนะ
อันนี้ฮันนี่มาแล้วครับไม่เป็นสาว
นะครับ พี่หนึ่งไปถ่ายรูป หนึ่งไปถ่ายรูป เนี่ยโอ้ยยิ้มหวานเดี๋ยวเขาจะมีการวิ่งแก้บน9 รอบนะครับ
คะ มีแว่นอีก
ยังมีคนเข้าอยู่ยังมีคนเข้าอยู่ นี่นะครับ
มีใครจะถ่ายกับน้องนุ่นอีกไหมครับ ไม่สวย
หมดแล้ว
แล้วจ้ะ
ยังมีอยู่เหรอ ได้ของใหม่พี่หนึ่งเอาของมาให้นี่ เป็นแว่นเป็นแว่นโอ้ย เท่เลยนะครับ หมดแล้วครับ
เดี๋ยวไปรอรูปที่เพจ
ขายแล้ว รูปแว่นรูปแว่น
พอใส่กับแว่นเมื่อกี้ก็จะดูไฮโซดูสวยไฮโซแต่ถ้าไม่ใส่กับ
ไปแล้วนู่นไปแล้วนะ
เขาหลบ
อันนี้ก็นะครับเปิดขายกขาหนีแป๊บนึง <laughs> กำลังก็ลุกขึ้น อ๋อไปแล้วไปแล้ว น้องนุ่นไปแล้วครับ มีใครใส่แว่นบ้างเมื่อกี้
ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว